โอ้คนเยอะมาก ถ้าตรงนี้แบบ มีหลังคาก็น่าจะดีนะ ตรงนี้แบบแดดมากแบบ ช่วงหน้าฝนก็จะ ตรงนี้ สบายดีสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องว่าวท่อง ตอนนี้ท่องก็อยู่ที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะ อันนี้จะเป็นอ่า บริเวณด้านหน้านะก็จะมีอ่าแบบ จออ่าโฆษณาแบบใหญ่มากนะ หน้าจอโฆษณานะ สำหรับคลิปนี้บ่าวทองจะพาท่านผู้ชมไปอ่า เลื่อนสกายวอล์กนะ อันนี้โอ้ รูปปั้นท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไรนะ แต่สวยมากนะ ไปเรียกว่าทองจะพา อ่า ขึ้นไปอ่าเลื่อนสกายวอล์กนะ วันนี้ก็จะเป็นอ่า วิกซีนะ วิกซีราชดำริ ตอนนี้ว่าท่องเลื่อนมาหอดอ่า หนาวิกซีราชดำริ ใหญ่มากนะ โอ้ตรงนี้เพิ่นก็จะปลูกอ่าดอกไม้นะ วันนี้บ่าวท่องก็จะพาทุกคนขึ้นไป ส้มอ่าสกายวอล์กนะวันนี้คนจะ มาถ่ายรูปเยอะมากนะ ตรงอ่าสกายวอล์กนะ คนที่อ่า ผ่านไปมาก็ต้องหยุดถ่ายรูปนะตรงนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปห้าง เข้าไปห้าง เซ็นทรัลเวิลด์ คนเยอะมากนะตรงนี้แบบ คนเยอะทุกวันนะ ไม่มีแผ่วเลยช่วงอ่าเป็นช่วงอ่าเทศกาลนี่คน คนยิ่งเยอะนะ ตรงนี้บอกเลยว่าคนผ่านไปมาเยอะแยะ โอ้โห สวยมากตรงนี้ มุมนี้นะคนชอบมาถ่ายรูปมุมนี้ เดี๋ยวเรามาอ่าดูกันว่าจะ มีคนมาถ่ายรูปเยอะไหม วันนี้ ตรงนี้แบบรถเยอะมาก ช่วงตอนเย็นรถจะเยอะมากนะตรงนี้ อันนี้ไม่เยอะนะ ข้างหน้าจะเป็นอ่าไฟแดงนะ รถก็เลย ติดเยอะตรงนี้ โอ้ใครมาก็ต้องถ่ายรูปนะ ตรงนี้ ตรงนี้คนอ่าผ่านไปมาเยอะ ใครผ่านไปมาก็ต้อง ต้องหยุดถ่ายรูปนะตรงนี้ คนอ่า คนผ่านไปมาเยอะมากนะ ใครมาก็ต้องถ่ายรูป ตอนนี้ท่องอยู่อ่า แยกอ่าแยกประตูน้ำนะ วิววันนี้ก็จะ สวยงามและตึกวันนี้ ข้างล่างก็จะเป็นคลองแสนแสบ สวยงามครับผม สวยมาก วันนี้คนกาผ่านไปมาหลาย อันนี้ก็จะเป็นอ่า ตึก ตึกใบยกนะ ใบหยกสวยงามมาก ขึ้นไปข้างบนแบบ วิวสวยมากนะถ้าขึ้นไปอ่า ตอนเย็นนะวิวจะสวยมาก
别说了，烦死了！你跟他气什么气啊？这是走不动那个，你想打什么？
เสียง เสียงรถดังมากนะตรงนี้ ใครผ่านไปมาตรงนี้ก็ต้องหยุดถ่ายรูป
不行，这样我要带他跑很远的。
โอ้คนเยอะมาก ถ้าตรงนี้แบบ มีหลังคาก็น่าจะดีนะ ตรงนี้แบบแดดมากแบบ ช่วงหน้าฝนก็จะเปียกนะตรงนี้ ถ้าแบบทำเป็น หลังคาก็น่าจะดีนะตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครมักคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ บ่าวทองเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวทองกา ขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันคลิปต่อไป